ค่ะสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ในรายวิชาภาษาไทยนะคะกับครูปุ๊กเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะครูจะพานักเรียนนะคะมาเรียนรู้นะคะในเรื่องใหม่นะคะ ก็คือในเรื่องของคำที่ใช้บันบันแล้วก็ใช้รอหันนั่นเองนะคะว่าคำทั้งสามคำนี้นะคะ มีการใช้คำศัพท์แตกต่างกันยังไงนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ ครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้ในเรื่องของบันกับบันนะคะ ก็คือบันไม้หันอากาศนอหนูกับบันที่เป็นบันรอรอนั่นเองนะคะ ค่ะเนื้อหาความรู้นะคะจะเป็นยังไงนะคะ ก่อนอื่นเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะคะในเรื่องของการใช้บันกับบันนะคะ วันนี้ครูจะพานักเรียนนะคะ มาทบทวนในเรื่องของคำประวิสัญชนีก่อนนะคะ ก็คือคำที่ประวิสัญชนีนะคะ ก็คือคำที่เป็นรูปของสระอะนั่นเองนะคะ อย่างที่ครูบอกนะคะ สระอะนะคะมีสองชื่อนะคะ เราสามารถเรียกได้ว่าสระอะ หรือว่าเราจะเรียกว่าเป็นคำวิสัญชนีก็ได้นะคะ ความหมายก็คือสระอะเหมือนกันนะคะ ซึ่งคำว่าประวิสัญชนีนะคะ หมายถึงคำที่มีทั้งรูปนะคะ แล้วก็เสียงของสระอะนั่นเองนะคะ ย้ำเลยนะคะ ถ้าเป็นประวิสัญชนีนะคะ ก็คือมีทั้งรูปและเสียงของสระอะนะคะ แต่ถ้าเขาบอกว่าคำที่ไม่ประวิสัญชนีก็คือเป็นคำที่มีเสียงสระอะนะคะ แต่ว่าไม่มีรูปสระอะนั่นเองนะคะ หลักการจำง่ายๆเนาะ เป็นการทบทวนความรู้ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ หลังจากที่เราทบทวนความรู้แล้วนะคะ ครูจะพานักเรียนนะคะ ไปฟังเพลงนะคะ เรื่องของการใช้บันกับบันรอหันนั่นเองนะคะ ว่าบันไม้หันอากาศกับบันรอหันนี้นะคะ เราใช้แตกต่างกันยังไงนะคะ ครูจะมีบทเพลงสนุกๆนะคะ มาให้กับนักเรียนได้ฟังค่ะ หากนักเรียนพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วนะคะ เราไปฟังเพลงก่อนที่จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการใช้บันกับบันได้เลยค่ะ
สิ่งสำคัญ คำว่าบันนอหนูหรือรอหันสะกดนั้นต้องเข้าใจ แยกให้ถูกจดจำไว้นะพยางค์เราต้องใช้ อย่าลืมจดจำเอาไว้ใส่ใจ ก็ตอนนั้นฉันร้องบรรเลงอยู่ บันดาลให้รู้บันเทิงบรรลือสนั่นดัง ครูต้องเข้าบรรยายบรรยากาศให้เธอสักครั้งแล้วเธอบันทึกนั่งฟัง บรรจงจดในบรรทัด อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาเมื่อรถบรรทุกบรรจุบันไดส่งให้กำนันกลับมาอ้าวเฮ้ยอย่าลืมว่าบรรพตมีสัตว์ป่าเมื่อเจอบรรดาช้างเสือไล่ล่าบรรจงหลีกซ้ายขวาให้ทัน อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาเมื่อรถบรรทุกบรรจุบันไดส่งให้กำนันกลับมาอ้าวเฮ้ยอย่าลืมว่าบรรพตมีสัตว์ป่าเมื่อเจอบรรดาช้างเสือไล่ล่าบรรจงหลีกซ้ายขวาให้ทัน อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาเมื่อรถบรรทุกบรรจุบันไดส่งให้กำนันกลับมาอ้าวเฮ้ยอย่าลืมว่าบรรพตมีสัตว์ป่าเมื่อเจอบรรดาช้างเสือไล่ล่าบรรจงหลีกซ้ายขวาให้ทัน
อ่านะคะ หลังจากที่เราได้ฟังบทเพลงเรื่องของบันกับบันไปแล้วนะคะ วันนี้ครูจะพานักเรียนนะคะ มาทบทวนในเรื่องของการใช้บันก่อนนะคะ ก็คือบันไม้หันอากาศนอหนูนั่นเองนะคะ หลักการเวลาเราอ่านออกเสียงหรือว่าสะกดคำนี้นะคะ เราจะสะกดว่าบออะนอบันนะคะ ก็คือเป็นเสียงของสระอะนะคะ แต่ว่าอยู่ในรูปของสระอะลดรูปนั่นเองนะคะ เมื่อเราสะกดแบบนี้เมื่อมีตัวสะกดนะคะ สระอะนะคะ เมื่อมีตัวสะกดจะถูกตัวสะกดเนี่ยกระโดดถีบสระอะนะคะ กลายเป็นไม้หันอากาศตัวนี้นั่นเองนะคะ อ่ะเรามาดูกลอนช่วยจำบันกันนะคะ ก็คือชื่อกลอนก็คือบันดาลลงบันไดนั่นเองนะคะ อ่านักเรียนมาอ่านไปพร้อมๆกับครูเลยนะคะ เป็นบทกลอนท่องจำนะคะ หลักการใช้บันไม้หันอากาศนอหนูนะคะ บอะนอบันตัวนี้เนาะ ดังนั้นเรามาอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ บันดาล ลงบันได บันทึกไว้จำจงดี รื่นเริง บันเทิงมี บรรลือลั่น สนั่นดัง บันดวย บันหวยให้ บันเหิดไปจากรวงรัง บันทึกถึงความหลัง บันเดินนั่ง นอนบันดล บันกวดเอารวดรัด บรรจวบจัดตกแต่งตน คำบันนั้นฉงน ระวังปนกับรอหัน อ่านะคะคำศัพท์เหล่านี้นะคะคำว่าบันพวกนี้นะคะจะใช้บันที่เป็นบันไม้หันอากาศนอหนูนะคะไม่ว่าจะเป็นบันทึกบันกวาดนะคะหรือคำบันเนาะ บันเดินนะคะบันดลนะคะบันจวบนะคะคำเหล่านี้จะใช้เป็นบอะนอบันนะคะบอไม่หันนอนั่นเองนะคะหลักการคำศัพท์เหล่านี้จะใช้บันเหล่านี้นั่นเองนะคะดังนั้นหลักการใช้บันกับบันเนี่ยนะคะนักเรียนต้องใช้หลักการในการจดจำเนาะว่าคำศัพท์ไหนใช้รูปแบบไหนนะคะดังนั้นนักเรียนต้องมีหน้าที่ในการไปท่องจำทำความเข้าใจและจดจำคำศัพท์นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูหลักการในการท่องจำบันที่เป็นรอหันบ้างนะคะว่าจะเป็นยังไงมาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่าเรามาท่องจำพร้อมๆกันนะคะให้นักเรียนอ่านออกเสียงไปพร้อมๆกับครูเลยนะคะ บรรจงบรรจุใส่ บรรทุกไว้บรรดามี บรรเจิดบรรลุที่ บรรทัดดีสุดบรรยาย บรรพตกำหนดแน่ บรรหารแก้รู้ความหมาย คำบันมีมากมาย เลือกมาใช้ให้เหมาะความนะคะคำที่เป็นตัวหนังสือสีส้มหรือสีเหลืองเข้มๆตัวนี้นะคะคำเหล่านี้เวลาเราใช้บันนะคะต้องใช้บันแบบรอหันนั่นเองนะคะดังนั้นนักเรียนต้องทำการท่องจำคำศัพท์ให้เกิดความเข้าใจเนาะวันนี้จะเป็นแค่การทบทวนความรู้นะคะแล้วก็เป็นการเรียนรู้พื้นฐานในการใช้บันกับบันนั่นเองนะคะวันพุธนะคะพุธนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของการใช้รอหันบ้างนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะ อ่านะคะเมื่อเราเรียนรู้ในเรื่องของการใช้บันกับบันแล้วนะคะบันกับบันเนาะบันไม่หันอากาศกับบันแบบรอหันนะคะวันนี้เป็นเพียงแค่การเรียนรู้พื้นฐานของการใช้บันกับบันเนาะบันกับบันเนี่ยนะคะไม่ได้มีหลักการอะไรมากมายนะคะแต่ว่านักเรียนมีหน้าที่ในการไปท่องจำมานะคะว่าคำไหนต้องใช้บันแบบไหนนั่นเองนะคะซึ่งวันนี้นะคะครูก็มีการบ้านนะคะก็คือแบบฝึกหัดนะคะหน้าที่เจ็ดสิบหกนะคะให้กับนักเรียนนะคะไปเติมคำเป็นบันแบบบอไม่หันนอหรือบันแบบรอหันนะคะลงในคำศัพท์ที่ครูกำหนดให้นั่นเองนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเฉลยพร้อมกันในคาบหน้านะคะก็คือวันพุธนั่นเองนะคะดังนั้นนักเรียนมีหน้าที่ในการไปเขียนคำศัพท์ให้ถูกต้องนะคะว่าคำไหนควรจะใช้บันแบบไหนนั่นเองนะคะคำแรกก็คือคำว่าเทิงนะคะก็เป็นบันเทิงเนาะแต่ว่าจะใช้บันในรูปแบบไหนนะคะ บันเทิงบันทึก บรรทัด บรรเลง บรรจบ บรรลัย บรรจง บรรลุ บรรยาย บันดาล บันได แล้วก็บรรทุกนะคะ เป็นการใช้คำว่าบรรเหมือนกัน แต่ว่าจะอยู่ในรูปแบบบรรแบบไหน ให้นักเรียนไปศึกษาความรู้นะคะ ทบทวนคลิปวิดีโอครูอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ อีกสักรอบเนาะ จากบทกลอนท่องจำที่ครูได้บอกไว้ข้างต้นนะคะ หากนักเรียนพร้อมแล้วนะคะ ให้นักเรียนไปทำแบบฝึกกันได้เลยค่ะ ค่ะและที่สำคัญเลยนะคะ หลังจากทำแบบฝึกแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ถ่ายรูปแบบฝึกนะคะ ส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครูนะคะ ครูจะทำการเช็คชื่อนักเรียนที่ส่งงานอย่างสม่ำเสมอนะคะ ว่านักเรียนส่งงานครูนะคะ อย่าลืมทุกครั้งที่ส่งงานนะคะ นักเรียนจะต้องส่งชื่อชั้นเลขที่มาอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพื่อให้เกิดความชัดเจนนะคะ ในการตรวจงานเนาะ และที่สำคัญครูจะมีการแคปหน้าจอเป็นหลักฐานนะคะสำหรับนักเรียนที่ส่งงานมานะคะหากมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถสอบถามได้ในไลน์ส่วนตัวของครูนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
나는야 주스 될 거야. 나는야 케첩 될 거야. 나는야 춤을 출 거야. 뽐내는 토마토 토마토.